นี้จะพามาดูรถ L5018 นะครับ ปี 60 ยังไม่ได้ล้างนะครับ รถไม่เคยไถนานะครับ แน่นๆนะครับ ตาไก่แน่นเปียเลย สวดทรงองค์เอว ดูชั่วโมงของเขา 231 นะครับ ยังใหม่กิ๊กนะครับ มาร์กรอยช็อคยังอยู่ แต่ไม่ได้ใช้งานนะครับ รถจอด รอยช็อคตรวจเช็ค นี่ ไม่ได้ทำสีนะครับ รถเดิมๆ วิ่งวิ่ง รอยช็อครอยอะไรยังอยู่ครบนะครับ ดูที่ ขอบก็ยังเงาวับ ใช้งานแค่ 230 ชั่วโมงนะครับ ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ 495,000 บาท เล่มทะเบียนภาษีเต็ม จัดส่งได้ครับ